potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็มีคอมเมนต์มีกำลังใจส่งถึงกันทุกๆวันขอขอบคุณมากนะคะแล้วต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ สมัครเป็นสมาชิกของช่อง Channel น้อยๆของเรานี้ขอขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่สมัครเป็นสมาชิก ของช่อง Channel potpourri tarot นี้ เราจะให้สิทธิพิเศษเพื่อนๆคือเวลาเราไลฟ์สดดูดวงให้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะเราจะให้อยู่เป็นอันดับต้นๆที่เราจะอ่านไพ่ให้นะคะส่วนถ้าเป็น FC ท่านอื่นๆเราก็อ่านให้แต่ว่าเราก็จะเลือกสุ่มเอานะคะ ทีนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าดวงความรักของเพื่อนๆที่เกิดราศีสิงห์ ภายในเดือนตุลาคม 2564 นี้ ของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรบ้างเราจะมาดูกันซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะดวงความรักเนี่ย ดวงความรักของเพื่อนๆที่เกิดราศีสิงห์ ภายในเดือนตุลาคม 2564 นี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ย ตอนนี้เรามองว่าเพื่อนๆน่ะ อยู่เป็นโสดหรือไม่ก็อยู่เป็นม่ายไหมแต่ว่ามีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ดีแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ค่อยแคร์สายตาใครหรือว่าประมาณว่าเราไม่ได้ขอใครกินอะเราจะทำอะไรก็ได้เนาะคือมันก็ความคิดถูกต้องนะมันตีได้2กรณีก็คือ1เพื่อนๆน่ะมีความห่วงเขา แบบหึงหวงเขาอยู่ในตอนนี้2เพื่อนๆน่ะต้องการพื้นที่ส่วนตัวกันไว้ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากบอกว่าเขาเนี่ยมีความเสพติดเรื่องอย่างว่ากับเพื่อนๆในตอนนี้ แล้ว ภายในเดือนตุลาคม 2564 ของเพื่อนๆที่เกิดราศีสิงห์นี้ เรามองว่า จะได้มีการมา ปรับความเข้าใจหรือไม่ก็คนรักเก่าของเพื่อนๆเนี่ยนะกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆจะได้มีการมา หากันน่ะแล้วก็ไม่ลงเอยกันแบบนี้ เห็นไหมมองตาแบบซึ้งๆหวานๆอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เราจะถามต่อให้นะคะว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง ใน เดือนตุลาคมนี้มาเดี๋ยวเราจะมาดูให้ มันจะได้มีการกลับมาจริงๆอ่ะ คนรักเก่าหรือไม่ก็เขาอะเป็นโซเมทกับเพื่อนๆในอดีตชาติเลยนะคะเพื่อนๆแล้วอยากบอกให้รู้ไว้ว่ามันจะได้มีการติดต่อสื่อสารกันมา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแหละ เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ เจ้าเล่ห์เพทุบายไหมหรือไม่ก็มีเหลี่ยมมีมุมอะในการที่จะ ติดต่อสื่อสารมาได้เขาอาจจะใช้คนอื่นหรือไม่ก็คนใกล้ตัวใกล้ชิดของเพื่อนๆหรือไม่ก็คนของเขาเนี่ยมาดูมาส่องมาติดตามมาสืบข่าวอะไรอย่างนี้ มันจะได้มีการมาปรับความเข้าใจกันมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็เทพลังงานที่ไม่ดีออกไปแต่ดูเหมือนว่าการคุยกันของเพื่อนๆในครั้งนี้ภายในเดือนตุลาคมนี้นะ ดูเหมือนว่าการคุยกันเนี่ยมันจะมีเรื่องให้บาดหมางกันแล้วก็ต้องทะเลาะกันต้องเศร้าเสียใจอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความไม่ลงรอยกันอาจจะเป็นข้อตกลงก็ได้อาจจะมีการถกเถียงกันในการระหว่างที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยคือ ก็ดูสถานการณ์ให้ดีๆนะคะแต่ถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์ต่างฝ่ายต่างอารมณ์รุนแรงขึ้นเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้เงียบไว้ดีกว่าถ้าเกิดเราเงียบไว้แล้วก็ต่างฝ่ายต่างถอยก่อนแล้วก็ รอให้อารมณ์เย็นๆทั้งคู่แล้วค่อยคุยกันมันจะได้ไม่ต้องทะเลาะถกเถียงกันแล้วมันก็จะได้ไม่พังนะคะเพื่อนๆ อ่ะทีนี้ เราจะมา ฟังความในใจของเขากันว่าเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้นะคะ จัดสตรงเลย วางสตรงเลยเนี่ย เขาบอกว่าที่รักคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันคิดถึงช่วงเวลาที่เราเคยอยู่ด้วยกันขาดคุณขาดใจ พื้นที่ในหัวใจของฉันมันมีไว้สำหรับคุณคนเดียว มันแย่มากเลยที่ฉันต้องปล่อยเธอไปแต่ฉันไม่อาจทำได้ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ คือเวลามันห่างกันอะมันก็จะได้เรียนรู้ว่าการที่มันห่างกันอะมันเศร้าแล้วก็ทรมานแค่ไหนไงมันก็เลยรู้สึกว่ารักเพื่อนๆเพิ่มมากขึ้นไง ที่เห็นว่าฉันเงียบๆเฉยๆก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกอะไรนะ ได้โปรดบอกฉันถ้าคุณไม่รักฉันแล้ว ฉันตั้งใจว่าจะได้แต่งงานกับคุณ มีเรื่องที่ฉันต้องขออภัยคุณ เวลาที่คุณปรากฏอยู่รอบๆตัวฉันฉันมีความสุขมากกว่าปกติเลยนะคือว่าแบบยิ้มแก้มจะแตกแล้วมั้ง ทีนี้เราจะมาฟังใจกันนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ไหนลองมาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไร เขาอยากบอกว่าเพื่อนๆน่ะ หยิ่งใส่เขาอีกแล้วหรือไม่ก็ชอบ เชิดใส่เขาอะ แต่ว่าเขาบอกว่าในหัวใจเขาเนี่ยมีเพื่อนๆคนเดียวนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะไปพิชิตใจเพื่อนๆให้ได้ด้วย อุปสรรคหรือว่าเพื่อนๆจะอาจจะมีแบบว่าทดลองใจอะไรอย่างนี้แต่เขาก็จะพยายามไปให้ได้ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเบื่อหน่ายคนรอบข้างของเขาอะเขาเซ็งๆแล้วก็ ใครอยากทำอะไรก็ทำไป ใจเขามันเจ็บปวดมากเลยตอนนี้ มันไม่ไหวอะใจเขามันไม่ไหวแล้วอะมัน อยากจะบอกว่า มันทรมานมากเลย แล้วก็อยากจะบอกว่าชีวิตเนี้ยมันสั้นนะ คือประมาณว่าแบบว่าหว่านล้อมเพื่อนๆเงี้ย ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เปิดโอกาสให้เขา เพราะว่าเขา <laughs> ก็รักเพื่อนๆมากอะแบบว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความสดใสน่ารักในตัวเอง แล้วก็มีแรงดึงดูดให้เขาต้องกลับมาหาเพื่อนๆ โดยที่ไม่ต้องหวั่นเลยว่าจะมาทางไหนอะไรอย่างเงี้ย คือใจเขาอะมาแล้ว ตัวเขาก็มาด้วยเรือกระดาษ แต่ว่ามันอาจจะล่มกลางทางก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะหาห่วงยาง หรือไม่ก็เรือพาย หรือไม่ก็เกาะขอนไม้ หรือไม่ก็ว่ายน้ำเข้ามาเองแหละ เดี๋ยวเขาก็จะต้องแบบว่าตะเกียกตะกายเข้ามาให้ได้อะให้ถึงเพื่อนๆให้ได้อะ <laughs> ตอนมีเราอยู่ไม่รักษา พอตอนแบบว่าจะเสียเราไปนี่ หรือว่าห่างกันให้เราแบบจะตะเกียกตะกายเข้ามาในชีวิต พวกนี้งงใจ เหนื่อย ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์นะคะว่า แล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไป โรแมนเจอร์บอกว่า ถ้าเพื่อนๆต้องการคู่รักหรือว่า soulmate ที่เพื่อนๆอยากได้อะ ก็ให้อธิษฐานขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เจอคนคนนั้น แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนๆน่ะกับเขาอะต้องการกันและกันมาก แล้วสถานการณ์ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนไม่จริงใจหรือว่าเพื่อนๆ จะมีเซนส์ว่าคนพวกนี้เขาจะจริงใจกับเพื่อนๆไหมหรือว่าจะมาไหมไหน ให้เพื่อนๆน่ะเชื่อในเซนส์ของตัวเอง แล้วก็อยากบอกว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีๆ ประมาณว่ารักตัวเองก่อน ใครจะมาไม้ไหนเราก็จะต้องแบบว่าคิด ป้องกันตัวเองไว้ก่อน แบบอย่าเพิ่งไปไว้ใจเขา แล้วโรแมนเจอร์บอกว่า คนที่เพื่อนๆถามถึงหรือว่าคู่รักคนรักของเพื่อนๆเนี่ย สามารถไว้ใจเขาได้นะ เพราะว่าเขาอะ ไม่ได้มาร้ายหรือว่ามาไม่ดีกับเพื่อนๆ แต่เขามีความคิดดีมุ่งดีกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณว่าไว้ใจเขาเถอะไว้ใจได้อะไรอย่างงี้นะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง เหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆกันว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้นะจ๊ะ เขาบอกว่า เหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆเนี่ย เขากำลังประทานพรแล้วก็เปิดโอกาสให้เพื่อนๆในตอนนี้อย่างเต็มที่เลยเห็นไหมคะ นี่มีเหล่าเทวดานางฟ้าแล้วมันก็มีแบบว่าสิ่งแบบ เป็นพลังงานบวกๆอ่ะกำลังหล่นลงมาใส่เพื่อนๆแล้วให้เพื่อนๆเนี่ย เปิดรับโอกาสที่พวกเขากำลังประทานพรให้เพื่อนๆอยู่ในตอนนี้นะคะ คือ โอกาสมันมาถึงเราแล้วเราก็สมควรที่จะคว้ามันเอาไว้นะคะเพื่อนๆ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ไว้แค่นี้ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกัน ส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือว่าไม่ชอบเลยไม่ใช่แล้วอะไรอย่างนี้ไม่ได้เรื่องเลยเพื่อนๆทิ้งมันไปนะคะคิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายหรือว่าฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะคะหรือว่าฟังว่าเอ้ยวันนี้เขาจะเล่าอะไรให้เราฟังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะส่วนถ้าท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันดีมันใช่มันชอบเพื่อนๆก็เก็บไปใช้ได้นะจ๊ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันมาขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ สมัครเป็นสมาชิกของช่อง Channel น้อยๆของเรา ขอขอบคุณมากนะคะเรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจแล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แล้วยังไม่ยอมใจอ่อนกดให้เราเลยกดให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆขอร้องนะกดติดตามให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน แล้วเราก็ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังในสิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังไว้หรืออยากได้อะไรก็แล้วแต่ขอให้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังในเร็ววันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ